สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นก่อนส่งนะครับผมก็วันนี้มารีวิว เจ้านี้เลย เข็มขัดโอสนะครับผมโอส Driver นะครับผมพร้อมกับ combo หลัก นี่ ทากะ โทระ บัตตา ทาโทโอ้โหตะกะแตนหัวทิ่มทาโทบะทากะบะทาโทบะ <laughs> นะครับผมเป็นเสียงเพลงที่คุ้นหูกันดีนะครับกับสามเหรียญนี้นะครับเป็น combo หลักร่างแรกของพระเอกเลยนะครับผมก็ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับก็ มีสายด้วยนะมีสายด้วยจริงๆมันมีสายด้วยอาจจะให้ดูสายก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปเล่นของมันนะครับ สายนะครับเดี๋ยวเอาทีละเส้นทีละเส้น นี่อันนี้คือสายที่ฝั่งทางขวานะครับทางขวา นะครับ นี่ มีตัว R นะครับสัญลักษณ์ตัว R นะครับสวยนะครับสวยสวยเลยอะรอยแทบไม่มีเลยนะครับได้มาเป็นมือสองนะตัวเนี้ย ก็จะมีรอยแบบขีดข่วนบ้างเล็กน้อยดูตาม นี่นะครับ คือสวยดึงรวมคือสวยนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับก็เป็นฝั่ง L ตรงนี้ก็จะเป็นกระปุกใส่เหรียญนะครับ เปิดได้นะครับแต่ไม่มีเหรียญนะครับ ก็นี่ไม่หักไม่กาว ว่ารีวิวให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมชิ้นนี้ โอเคแล้วก็ล็อกหลังนะครับนี่ล็อกหลัง นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องกันเลยไป อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าลูกเล่นของมันถ้าจะแปลงร่างเนี่ยต้องใส่เข้าไปในนี้ เหรียญเข้าไปในช่องนี้นะครับถึงจะแปลงร่างได้นะครับก็ เหรียญนี้ จะดูยังไงว่า Dx ไม่ Dx นะครับผมก็สาระนิดนึง <laughs> นะครับผมเหรียญ Dx ข้างหลังเนี่ยจะมีเส้น แบบนี้ขีดแบบนี้ นี่ก็จะมีขีดแบบนี้ นี่แล้วก็สุดท้าย จะเป็นขีดแบบนี้ หลายคนสงสัยมันเป็นขีดอะไรเอ่ยทำไมถึงมีขีดแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นการบอกลำดับของการใส่เหรียญนะครับผมว่าอะไรอยู่ตรงไหนอย่างทากะเนี่ยมันขีดเดียวใช่ไหมทากะเนี่ยเป็นส่วนหัว นะครับผมมันเลยมีขีดเดียวส่วนอันที่สองเนี่ย โทระเนี่ยมันจะเป็นส่วนลำตัวใช่ไหม ก็เลยเป็น2ขีด อันนี้ส่วนขานะครับ บัตตะนะครับเลยมี3ขีดนะครับเราก็ใส่ตามที่มันเขียนไว้เลยนี่มันจะมีขีดบอกเห็นไหม1ขีด2ขีดอันนี้3ขีด เราก็ใส่ตามช่องนี้ไปเลยนะครับเป็นการบอกลำดับ ของร่างกายหรือเปล่าประมาณนั้นมั้งจะบอกไงดี <laughs> ส่วนมันเป็น เหมือนบอกว่าเป็นส่วนไหนของตัวเรานะครับ ก็ประมาณนั้น <laughs> โอเค ลองแปลงร่างกันดูครับผม ไป ขั้นแรกต้องใส่เหรียญก่อนนะครับ นี่ ใส่เข้าไปปึ๊บแล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ และที่สำคัญต้องบิดมันด้วย นี่แบบนี้ แล้วเราก็เปิดสวิตช์ นะไปเลยแปลงร่าง โอ้โห ถือว่าเสียงนี้ใช้ได้เลยนะครับ เสียงเพลงนี่คือแบบ เต้นได้เลย <laughs> โอเค ต่อไปเป็นท่าไม้ตาย อ่ะบอกก่อน ถ้าไม่ตายเนี่ยกดค้างนี้หนึ่งรอบนะครับ เหมือนจะแปลงร่างนะครับ แล้วก็สแกนไปอีกครั้งหนึ่งเลย อ่ะ ไป ประมาณนี้นะครับผมลูกเล่น เดี๋ยวจะเทสอะไรให้ดู ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเล่นได้ไหม สมมุติว่าเรามีแต่ หัวนี้ แต่เราไม่มีฐานตัวนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันจะแปลงร่างได้ไหม ลองดูนะ คือแปลงร่างได้ปกติครับผม ต่อให้เราจะบิดมันหรือไม่บิดมัน ผมว่าน่าจะแปลงร่างได้ปกตินะ เดี๋ยวลองดู ลองดูนะ ก็คือเล่นได้นะครับ ไม่ต้องถามกันนะครับว่า ถ้ามีแต่เจ้าตัวนี้แต่ไม่มีตัวฐานตัวเนี้ยจะเล่นได้ไหม คำตอบคือเล่นได้นะครับ เล่นได้ปกติเลย แต่ถ้าไม่มีเจ้าฐานตัวนี้ แล้วเราใช้สแกนรูดไปอ่ะ มันจะ เป็นการอ่านเหรียญแทน ไม่ได้เป็นการแปลงร่างเนาะ น่าจะมีกลไกสักอย่างซ่อนอยู่ในนี้แหละ <laughs> ผมว่านะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ผมก็ ลูกเล่นมีประมาณนี้ครับผม เพราะว่ามีแค่3เหรียญ <laughs> ครับผมก็ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับ Facebook มีแฟนเพจนะครับผม G Toy Shop อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ นะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นตัวไหนก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย.